หนึ่งในนี้ใครจับได้ใบแดง ยกมือค่ะ ใคร ใครผลัดหนึ่ง
ไม่มีค่ะ
อ่ะ ทุกคนเริ่มค่ะ นางฟ้าเกณฑ์ทหารในนี้ ในวันเกณฑ์ทหารสิ่งที่เพศทางเลือกอย่างเราอยากได้นั้นคืออะไรคะ เริ่มเลยค่ะ น้องน้ำ
น้ำอยากได้การให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะพี่นิว
อ่ะเป็นยังไงคะ
เพราะว่าจากประสบการณ์ที่น้ำอะเคยผ่านการเกณฑ์ทหารมาใช่ไหมคะก็คือตอนที่ไปตรวจฉี่อ่ะคือก็จะมีก็มีผู้คุมผู้ชายอะค่ะเขามาคุมหน้าห้องน้ำเลยแล้วทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอายอะเราเรารู้สึกว่าใจเราเป็นผู้หญิงแต่ทำไมเขาต้องมาแบบต้องมาเฝ้าเรามาจ้องเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นทำให้เรารู้สึกไม่มีเกียรติในตัวเองค่ะพี่นิวก็อยาก
เออ ฮะมีตัวชี หรอ เขาให้เราปัสสาวะให้เขาดูเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่นิวเขาหันหลังค่ะแต่เขาก็มีแอบแอบดูว่าแบบอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์เขานะ
อ๋อแล้วเออแล้วซึ่งตอนนั้นเราเองก็อาจจะยังไม่ได้เป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว เราก็
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าแบบ
เขินอายค่ะพี่นิว
เออ แล้วน้องมาลินล่ะคะหนูอยากได้อะไร
ของหนูนะคะ ก็อยากให้ความเท่าเทียมเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวโปกหรือว่ามีนมไม่มีนมมีงูหรือไม่มีงูก็อยากให้เขาตัดสินใจเกี่ยวกับ
เออ เออ เออ
ให้หมายถึงว่าแบบไม่ต้องจับทหารก็ได้ค่ะ อยู่ที่เราตัดสินใจว่าเราอยากจะเป็นทหารหรือว่าไม่อยากเป็นทหารแต่สำหรับหนูอยากได้เป็นแฟนทหารค่ะ
เออ เอออ่ะแล้วน้องพาวล่ะคะ หญิงแท้ที่ไปส่งแฟนเกณฑ์ทหารเป็นเป็นยังไงบ้าง
เขาก็อยากให้พี่ๆทหารใจดีกับพวกเราทุกคนหน่อยนะคะ บางเขตเนี่ยใจดีแต่บางเขตก็โหดมันดูแบบว่าไม่มีความเท่าเทียมกันอ่ะโหดในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะแบบ
เออ โหดยังไงอ่ะ หรอ
ต้องเช็คนมจับ
เออ เออ
นู่นนี่นั่นว่าผ่ามาหรือยังพับนมมาหรือยังอย่างเงี้ยบาง
เออเออ
บางที่มัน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 ไม่เหมือนกัน
เออ บางที่ก็ให้เรานั่งกับพื้นด้วยใช่ไหมแบบว่าบางทีเราแต่งตัวไปให้เขาเห็นว่าแบบ
ใช่ใช่อย่างเขาต้องนั่งกับพื้นด้วย
เออใจ